สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ,คะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เชสเซนเตอร์ นะคะตอนนี้ค่ะเราทั้งสองคนเนี่ยก็อยู่กันที่เชสเซนเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วคะเนี่ยเมแน่ประมาณ11บเอโมงครึ่งครับค่ะเกือบเที่ยงแล้วนะคะเราเนี่ยมาก่อนค่ะเพื่อรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เนี่ยก็เลยอยู่กันที่เชสเซนเตอร์เลยค่ะจะได้ทำการเตรียมตัวให้เรียบร้อยด้วยนะคะก่อนอื่นเนี่ยนะครับพวกเราสองคนเนี่ยต้องขอขอบคุณ True Vision จริงๆะนะครับขอบคุณนะคร,ครั้งนึงค่ะทรูวิชันคืคอ Official Broadcaster uh huh. นะครับแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทาง True Vision เเเเนนนนี่่ยยค้าาละรับวทาาเพื่อแฟนนบส NBA ชวไททยุกคครับ และก็มากไปกว่านั้นนะคะต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนวยคะที่ให้การติดตามการสนับสนุนเราในทุกๆช่องทางเลยนะคะเพราะว่าาหาไม่มีเพื่อนบุกคนไงเรจะไม่มีเราทั้งสองคนในวันนี้<อ>ส่งแรงกําลังใจค่ะมาให้เราทั้งสองคน,นะ,คะ<อ>และตอนนี้นะคะที่เชสเซนเตอร์นะคะทางด้านขวามือของตูนะคะ<อ>ก็จะเป็น<อ>ทางเข้าะคะ่ะแล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยค่ะของเราทั้งสองคนนะคะ<อ>ก็มีทั้งสํานักข่าวของอเมริกาค่บบ้านเขาอย่าง ESPN นะคะตอนนี้เนี่ยก็มาทําการอัดรายการแล้วเมื่อกี้เราได้เห็นมาริแอนดรูนะคะได้เห็นวิชาเจฟเฟอร์สันตัวใหญ่ เ,ออเห็นตัวใกล้ๆนี่คือแบบแอมยนตัวแค่หน้าอกเองอะค่ะแล้วรอบนี้นะคะเราเริ่มเราเริ่มสังเกตเห็นเลยค่ะว่าแฟนๆของทาง Golden State Warriors เริ่มมากันไวมากถือไวมากนะคะวันนี้เกมมีกี่โมงครคะมิเน่หกโมงเย็นตามเวลาของ<ช>บ้านเรานะครับก็จะประมาณ8ปดโมงช้าของบ้านเราเนี่ยแหละที่เรายืนอ,อยู่ตรงนี้ตอนเย็นคือจะแน่นแพ็กไปหมดเลย ไม่เที่ยงเลยนะคะแฟนๆเนี่ยก็เริ่มมากันแล้วค่ะเข้าใจว่าพวกเขาเัี๋ยคงตื่นเต้นมากเพราะว่าครั้งนี้ค่ะเป็นการจัด NBA Finals ครั้งแรกที่เชสเซนเตอร์เลยนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะเราก็จะเก็บบรรยากาศก,าก่อนเกมเนี่ยไปฝากเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆสามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะคะของทางทว t ตเตอแเนี่ยแล้วก็ t r u e v i s i o n ค่ะก่อนที่จะเข้าสู่เกมเราจะเข้าสู่เกมในฐานะมีเดียนะคะไปประมาณบ่ายสองโมงค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปรายงานกันอีกทีนึงในสนามนะคะว่าเป็นอย่างไรกันมากโอ้โหแต่ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะเอ็มเดขนาดอยู่นอกสนามยังตื่นเต้้นนนขาดีเลยค่ิไะะมออก ว่าท่านในสนามเนียจะขนาดไหนกันเนี่ยวันนี้มันบรรยากาศใหญ่จริงๆเนาะ M B A Finals ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ข้างในสนามเชสเซนเตอร์ไปที่เรียบร้อยแล<ช>้วคะ่ะด้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นการเตรียมงานของสื่อต่างๆค่ะที่มาทําการอัดรายการนะคะแล้วก็เตรียมเซตไฟเซตอะไรต่างๆนะคะเดี๋ยวตุลเล่าให้ทุกคนฟังค่ะเกี่ยวกับรายละเอียดของสนามเชสเซนเตอร์นิดนึงก่อนนะคะเชสเซนเตอร์เนี่ยค่ะสามารถจุคนดูได้1 8 6่4ที่นั่งนะคะแล้วก็เริ่มตอกเสาเข็มครั้งแรกเลยค่ะตั้งแต่ปี2017เดือค,ค่ะเริมเปิดใช้งานคร้งแกนะะปี2017 9เดือนกันยายนนะคะแล้ววันนี้แน่นอนค่ะเพื<ๆ>่อนๆทราบกันดีเป็น NBA Finals เกมแรกค่ะในเ s c เตอ e ์นะคะระหว่าง Golden State Warriors กับ Boston Celtics ค่ะสำหรับ Golden State Warriors นะคะนี่เป็นครั้งที่6ในรอบ8ปีค่ะที่เขาสามารถเข้าสู่ NBA Finals ในขณะที่ Boston Celtics นะคะนี่คือครั้งแรกค่ะในรอบ12ปีเลยนะคะทั้งสุดท้ายเนะะี่ยค่ะตั้งแต่ปี2010เลยนะคะวันนี้อยากจะให้เพื่อนๆดูสนาม,มนะครับรอบๆเนี่ย เขาจะวางเสื้อเลยเป็นธีมสี<ะ>สีทองเนะโบรัด <br> 2022 NBA Finals เนี่ยแหละครับสทีมนี้เนี่ยมีความพิเศษนิดนึงนะครับเพราะว่าก่อตั้งมาตั้งแต่ที่ NBA เนี่ย <c oughs> เริ่มมีมาเลยในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด3ทีมเท่านั้นที่ทาง NBA <c oughs> เนี่ยเขาร่วมฉลองแล้วก็มีชุดคลาสสิกเอ dition 2จาก3ทีมก็คือคู่ชิง NBA Finals <c oughs> ปีนี้เนี่ยครับ Golden State Warriors กับ Boston Celtics ถือว่าเป็นทีมที่ลงตัวมากๆเลยปีนี้ต้องสนุกแน่ๆเลย Story แบบว่าเต็มที่มากๆเลยนะคะเนื่องจากครั้งนี้ค่ะเป็นการจัด NBA Finals ครั้งแรกนะคะในช h e s s Center ค่ะแน่นอนเลยค่ะค่าตัวนะคะไม่ธรรมดาเดี๋ยวให้มิด a i เล่าให้เราฟังนิดนึงอะด้านบนถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตนะครับโอ้โหสูงด้านบนด้านนู้นเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่ตั๋วนั่งด้วยนะครับเอาเอาเป็นตั๋วยืนนี่แหละสองหมื่นกว่าแพงมากแต่ถ้าเกิดด้านล่างตรงนี้เนี่ยแหละครับบางใบนี่เป็นร้านนะครับ แพงมากตรงนี้ตรงที่เรายืนเนี่ยตรงที่เรายืนเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าหมื่นอัพโอ้โหห้าถึงแปดหมื่นอยู่โซนหลังแป้นนี่ก็ถือว่าแพงมากแล้วถ้าเกิดโซนด้านข้างตรงนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับแปดหมื่นถึงแสนข้อเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะก็จะเป็นการเตรียมตัวของนักกีฬาลงมา p r a c t i สเนาะเดี๋ยวพวกเราเนี่ยค่ะก็จะไปอยู่ที่เมียดีซีดแล้วเดี๋ยวจะมา เกมวันนีนะคะทางฝั่งของ Golden State Warriors ค่ะพวกเราเนี่ยได้เห็นทั้ง Andre Iguodala นะคะร่วมลงมาทำการซ้อมด้วยแล้วก็ Stephen Curry นะคะรวมไปถึง l a เ e ด l Andrew Wiggins ค่ะร่วมแบบว่าบีบแผนอยู่ข้างสนามในฝั่งของ Boston Celtics เนี่ยนะคะก็ได้เห็น Al Horford ค่ะแล้วก็ Jeremy Now นะคะซ้อมยิงอยู่กลางสนามเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะแล้ววันนี้นะคะก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันค่ะเราได้มีโอกาสไปร่วมงานนะคะไปฟังการสัมภาษณ์ของโค้ชของทั้งสองทีมลยคะทั้งโค้ช Steve Kerr ของ Golden State Warriors ค่ะแล้วก็โค้ช Ime Udoka นะคะของทาง Boston Celtics ค่ะ หลังจากนั้น่ะก็มีการ address นะคะของอดัมซิเวอร์ค่ะพูดเกี่ยวกับ NBA Finals ในปี2022นี่แหละค่ะรวมไปถึงการตอบคำถามต่างๆนะคะข้อมูลเนี่ค่ะเราจะไปอัปเดตทุกคนได้รับฟังกันอีกทีนึงในคลิปอัปเดต NBA นะคะสำหรับเกมแข่งขันในวันนี้นะคะเต็มไปด้วย energy เต็มสนามเลยนะคะผู้คนวันนี้ค่ะแฟนๆเนี่ยมาเชียร์กันอย่างคับคั่งไม่ใช่แค่แฟนของ Golden State Warriors เท่านั้นนะคะแฟนของ Boston Celtics ก็เข้ามาเยอะพอสมควรเลยค่ะเพราะเราได้ยินเสียงเชียร์ทีม Boston Celtics ด้วยเปิดเกมมาทั้งสองทีมเนี่ยคงใช้ผู้เล่น5ตัวแรกชุด ดิมนะคะคตั้งแต่เริ่มเกมเลยคะ่ะต่อสู้กันด้วยปืนยาว Golden State Warriors ได้ทาง Stephen Curry, Clay Thompson แล้วก็ Andrew Wiggins นะคะช่วยเสริมการทำแต้มในขณะที่ Parsons Celtics ทำประอกอบด้วยการยิงมงนอกจาก Marcus Smart, Sethiham ค่ะ, um, คะรวมถึงการข้ามในของ Jeremy Brown นะคะในส่วนของ Golden State Warriors ะคะ่ะนอกจากจะได้เกมบุกที่ดีของ Clay Thompson แล้วนะคะยังได้เกมรับที่ดีของ Clay อีกด้วยค่ะไล่ตามประกบ Jeremy Brown ทำให้ Stephen Curry เนี่ยเล่นง่ายแล้วก็มีเกมที่ไหลลื่นนะคะ Curry ในกดไปถึง21แต้มในช่วงควอเตอร์แรกนะคะยิง3คะแนนไปอีกถึง6ลูกทำให้ Golden State Warriors เป็นฝ่ายออกนําไปก่อนพอเข้าสู่ควอเตอร์ที่2ค่ะในระหว่างที่เคยทอมสันเนี่ยพักอยู่นะคะพวกเขาได้การทาแต้มที่ดีของออตโต้พอเดอร์จูเนียร์นะคะแล้วก็อังเดรอิกูดาร่าที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บทั้งคู่ค่ะแต่ก็สามารถช่วยทีมทําแต้มนะคะทำให้โกลเด้นเตทวอริเออร์ยังคงครอ,องการน,นะะําค่ะแต่บอสซันเซลติกส์เนี่ยค่ะเจอปัญหาการเล่นเกมรับนะคะเพราะว่าจะประกบผู้เล่นคนไหนของวอริเออร์สักก็วิ่งกันทั่วทั้งสนามเลยคะ่ะแล้วก็พร้อมจะส่งยิง3คะแนนกันตลอดบอสซันเซลติกส์บอกเขาไม่ยอมนะคะพวกเขาก็ได้การยิงวงเล่ตีแ ขึ้นมาค่ะตีเสมอแล้วก็ขึ้นนำเฉยเลยนะคะจบครึ่งแรกค่ะเป็นบอสตันเซอร์ติสที่นำอยู่2แต้มพอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะเซฟเฟนเคอรี่เนี่ยเริ่มทำแต้มระยะกลางนะคะแล้วก็ยิง3คะแนนลูกที่7ค่ะลูกกับดครายทอมสันแล้วก็แอนดรูวิกกินส์ค่ะโกลเด้นสเตย์วอร์ริเออร์จะกลับมานำอีกครั้งนึงค่ะพวกเขาได้การรีบาวเกมบุกที่ดีของคาร์ฟอรลูนี่ค่ะทำให้วอร์ริเออร์สเมีโอกาสทำแต้มได้มากขึ้นค่ะแล้วก็นำห่างออกไปถึง2หลักนะคะควอเตอร์ quarter ที่3เนี่ยเป็นควอเตอร์ของโกลเ,ะะ mm hmm. เด แต่พวกเขาเนี่ยก็สามารถออกตัวได้ดีในช่วงควอเตอร์ที่4นะคะรันไปก่อน7ต่อ0ค่ะกลับเข้าสู่เกมเหลือตามไปแค่หลักเดียวเท่านั้นนะคะเจเรนบ้าวเนยิง3ามข้ามในร่วมกับเดริกไว้ค่ะไลอัดโกลเด้นสเตย์วอริเออร์สเป็นชุดนี่นะคะรันชุดใหญ่20ต่อ9กลับมานำสวยเลยค่ะแล้วก็ครองเกมเกมบุกของวอริเออร์สเองค่ะอยู่ๆก็พังไปเลยค่ะเกมของบอสเซอร์เซาลติกส์ค่ะเดินหน้ายิงเอายิงเอากันเล่นเอาแฟนๆเนี่ยช็อกทั้งสนามเดินคอตกกลับบ้านไปก่อนที่เกมจะจบด้วยนะคะและผลงานของผู้เล่นในทีมโกลเเเดนสตวอรร์ ได้สเตฟานเคอร์รี่34แต้ม5รีบาวด์หแอสซิสสามสตีลยิงสามไป7ลูกแต่ช่วงท้ายนี่หายไปเลยค่ะแอนดรูวิกินส์25แต้ม5รีบาวด์ช่วยเคอร์รี่ทำแต้มเต็มที่แล้วแต่ก็ไม่ไหวค่ะบอสสันเซลติกส์ได้เอลฮอวฟอร์ด26แต้ม6รีบาวด์สแอสซิสยิงสามแข่งกับเคอร์รี่สุดๆไปเลยนะคะเจเรมบราวน์24แต้ม7รีบาวด์หแอสซิส,สนี่ก็ข้ามดีเหลือเกินค่ะจบเกมบอสตันเซลติกส์ไล่บี้อัดกลเูนสเตทวอร์เรียสค่ะบ้าน120 108 1ตต่ออน,นซีรีรส์ <A> สำหรับเกมการแข่งขันวันนี้ของ Golden State w a r r i o r นะครับต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าพวกเขาเสียดายพวกเขาพลาดมากๆเลยนะครับที่แพ้การแข่งขันในวันนี้เพราะวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอย่างยิ่งเลยนะครับที่ขึ้นนำซีรีส์เป็นการครองซีรีส์ได้ก่อนถ้าเกิดพวกเขาเป็นฝ่ายขึ้นนำได้ แต่สุดท้ายเราพลาดทั้งๆท,ท,ที่วันนี้เนี่ยสเตฟานเคอร์รี่เปิดเกมได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะครับและในช่วงควอเตอร์ที่3เนี่ยพวกเขาขึ้นนำถึง2หลักด้วยแต่มาพังในช่วงควอเตอร์ที่4เนี่ยแหละครับสเตฟานเคอร์รี่เนี่ยออกตัวในเกมการแข่งขันวันนี้เนี่ยเหมือนบอกให้ทั้งโลกรู้เลยนะครับว่าเขาต้องการคว้าไฟนอลอกส์เอ็มวีพีให้จงได้ไม่ว่าจะเป็นการยิง3คะแนนการข้ามเข้าไปทําแต้มนะครับเฉพาะในควอเตอร์แรกเนี่ยยิง3คะแนนลงไปถึง6ลูกเลยนะครับและการยิง3คะแนนลงไปถึง6ลูกในควอเตอร์แรกแบบนี้เนี่ยนะครับถือว่่าาาาเเป็นนนนกกกรรรรรรยิงลงลใใคควออต์แมทีสุดดะับบ ตั้งแต่ปี2000มาเลยนะครับแต่น่าเสียดายที่ในช่วงควอเตอร์ที่2เนี่ยตัวของเตฟเวนเคอรีไม่มีซักแต้มเลยนะครับแล้วเขามาเจอปัญหาการเฝ้าพอเจอปัญหาการฟา้ครั้งที่3ปุ๊บเนี่ยก็เลยต้องออกเปเบรกยาวๆเลยพอกลับมาในช่วงควอเตอร์ที่3ควอเตอร์ที่4เนี่ยเกมการเล่นเกมบุกต่างๆของตัวเขาก็ค่อนข้างสะดุดประกอบกับคนอื่นๆในทีมเนี่ยก็ไม่สามารถพึ่งพาได้เลยนะครับเหมือนกับเตฟเวนเคอรีเนี่ยเขาเล่นไปแล้วมองหาคนมาช่วยไม่ได้เลยมันก็เลยเกิดปัญหาอย่างยิ่งวนน้เเรมม่่กกาาวแล รับของตัวเขาวันนี้เนี่ยจะพยายามประกบเจเรนบราวได้ค่อนข้างดีมากๆในช่วงครึ่งแรกแต่พกเข้าสู่ครึ่งหลังควอเตอร์สุดท้ายเนี่ยโอ้โหเอาเจเรนบราวไม่อยู่จริงนะครับสภาพร่างกายของเจเรนบราวเนี่ยพวกเราดูข้างสนามแล้วเนี่ยโอ้โหเต็ไมไปด้วยความฟิตกล้ามเนื้อนี่คือเป็นมัดๆเลยน่ากลัวมากๆเลยความฟิตของตัวเขาเนี่ยเด้งยิง3คะแนนเนี่ยนะครับตัวประกบตอนซ้อมเนี่ยยิงเหมือนหลับตาเลยครับยิงโป๊ะ พวยิงลงดีไปหมดเลยแอนดรูวิกกินเี่ยก็ถือว่าท<แ>ําได้ดีมากๆนะครับในช่วงแรกๆแต่ในช่วงท้ายๆช่วงอเตรที่3าวอคตรที่4เนี่ยจังหวะหลายต่อหลายจังหวะครับที่ควรจะยิงลงเนี่ยตัวเขากลับพลาดไปไม่ต่างกับเรมอนกรีนเลยนะครับแม้ว่าในภาพรวมทั้งหมดของเรมอนกรีนในเกมวันนี้เนี่ยหมดจะเป็นการรันเพลย์การเล่นเกมรับการบัญชาเกมต่างๆเนี่ยวันนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยแต่ปัญหาคือการยิงของตัวเขาเนี่ยแหละครับการทําแต้มต่างๆไม่ว่าจะเป็น2-3คะแนนหรือว่าจะเป็นการยิงลูกโทษแย่ไปหมดเลยนะครับในจุดนี้ตัวของเขาต้องแก้ไขนะ เกมบุกของเดรมอนกรีนเนี่ยจะกลายเป็นว่าทางฝั่งของเซลติกเนี่ยท้ายยิงเลยโอ้โหเพราะว่าเห็นเดรมอนกรีนยิงแบบนี้ปุ๊บเนี่ยกล้าปล่อยให้ยิงกล้าตีฟาวให้ยิงลูกทั่วก็ยิงไม่ลงแบบนี้ครับเควอนลูนี่ในเกมวันนี้เนี่ยเราเห็นอยู่ช่วงหนึ่งนะครับการรีบาวของตัวเขาเนี่ยถือว่าเป็นจุดสําคัญของเกมเลยนะครับที่ทําให้โกลเด้นสเตทวอรลเลอร์เนี่ยนำห่างถึง2หลักการรีบาวเกมบุกเนี่ยครับสามารถเปิดจังหวะเปิดโอกาสให้โกลเด้นสเตทวอรลเลอร์มีโอกาสทําแต้มมากขึ้นมันก็เลยทําให้เกมเนี่ยไไไไหหหหหลลลืืื่่่่่่่่่่นนนนนคคออออยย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 ๆํําาาาาาางงงงปปปเเเเรรรแตใชวสุุดดทท้ีกม หากไปดูในส่วนของทัพสำรองวันนี้มาดีมากๆเลยนะครับอังเกรอิกูดาล่านะครับลงสนามทําแกงขันในเกมวันนี้เนี่ยก็เลยทําให้ตวงเขาเนี่ยกลายเป็นนักกีฬาที่ลงใน NBA Finals ถึง7ครั้งเลยนะครับถ้าเกิดไม่นับผู้เล่นที่เป็นเลเกอร์สหรือว่าจะเป็นเซลติกส์เนี่ยเขาคือนักกีฬาที่ลงสนามทําแกงขันใน NBA Finals มากที่สุดแล้วนะครับมากกว่าสเตฟเฟนเคอร์รี่มากกว่าเดรมอนกรีนแล้วก็ตัวของเครร์ทอมสันเนื่องจากตอนที่เขาไปร่วมทีมกับไมมี่ฮีทเนี่ยไมมี่ฮีทก็ได้เข้าชิงนะครับเจอกับ LAL เรากับตัวของอังเรยูดัล่าไม่เคยพลาดการลงสนามเลยนะครับการยิง3คะแนนก็ยิงได้การยิงระยะกลางการเล่นเกมรับ แต่พอในช่วงท้ายๆก็หายไปเช่นเดียวกันไม่ต่างกับออโตพอเดอร์จูเนียร์เลยนะครับที่กลับมาจากการบาดเจ็บที่เท้าซ้ายแล้วก็เท้าวขวาทั้ง2ข้างเลยเนี่ยวันนี้ยิง3คะแนนรัวๆเลยครับในช่วงแรกเนี่ยสลูกแรกไม่พลาดเลยนะครับแต่ในช่วงท้ายก็หายไปเช่นเดียวกันครับแต่ปัญหาที่สําคัญที่สุดแน่นคือตัวสํารองทีเด็ดของพวกเขาครับอย่างจอร์แดนพูลเนี่ยแหละในเกมวันนี้เหมือนการเล่นเกมบุกของตัวเขาเนี่ยค่อนข้างสะดุดมากๆเลยครับเจอการประกบของบอสสันเซติกส์พอเขาข้ามเข้าไปปุ๊บเนี่ยมีทั้งโรเบิร์ตววิิลลลลเเเเีีีียยยยมมมมททัั้้้งงแกรรนน์์อออออฮฟ่คซู มันก็เลยทําให้ตัวของจอแดนปูวันนี้เนี่ยโหตะขัดไปหมดเลยแต่ไม่ค่อยเดินเป็นรองทับสํารองของฝั่งเซลติกอย่างเห็นได้ชัดเลยนี่คือสิ่งที่สตีฟเคอร์คควรจะต้องแก้ไขให้ได้อย่างยิ่งเลยนะครับและด้วยการพ่ายแพ้ในวันนี้เนี่ยนะครับก็เลยทําให้เป็นเกมแรกเลยนะครับในการแข่งขันเพลย์ออฟปีนี้ที่โกลเด้นสเตทวอลเลอร์แพ้คาบ้านครับแต่หลังจากจบเกมการแข่งขันนี่นะครับตัวของเกรแฮมกรีนเนี่ยที่แม้วันนี้ผลงานของเขาไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนี่แหละเขาก็บอกนะครับว่าทีมของพวกเขาเนี่ยยังมีความมั่นใจอยู่ครแ้้าจะากต,ตงคตออไขอขืเหลุด ทีมของพวกเขาหลุดโฟกัสครับในยามที่ทีมนําห่างถึง15แต้มนี่คือจุดที่ทางทีมต้องแก้ไขไม่ควรจะให้เกิดขึ้นอีกแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเนี่ยครับคำถามที่สําคัญที่สุดณเวลานี้เนี่ยนะครับนั่นคือในเกม2ใน Golden State Warriors จะสามารถกลับมาได้ไหมจะตีเสมอซีรีส์ได้หรือเปล่านี่แหละครับคือคําตอบที่แฟนๆของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับเข้ามาเต็มความจุเลย1 8 6 4ที่นั่งถือว่าเป็นการขายตั๋วเกลี้ยงหมดเลยนะครับเกมที่428ครับติดต่อกันเลยนะครับของ Golden State Warriors วันนี้น่าสงสารมากๆกเลยครับก่อนที่ พอตัวสำรองลงมาปุ๊บเนี่ยพวกเขาก็ค่อยๆเดินทยอยออกไปเลยนะครับสายหัวกันบ้างได้แต่วบนกันเต็ไมไปหมดเลยนะครับนี่คือความผิดหวังใน NBA Finals เรามาหาคำตอบกันต่อว่าในเกมที่2พวกเขาจะสามารถตีเสมอซีรีส์ได้หรือเปล่ามารอชมกันครับถามไปด้วยในส่วนของ Boston Celtics กันบ้างนะครับในเกมวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับเลยนะครับว่าพวกเขามาดีมากๆเลย ใครจะเชื่อครับว่าใน NBA Finals ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับของทุกคนในทีม Boston Celtics เลยมีคนเดียวครับที่มีประสบการณ์ในการแข่งขัน NBA Finals นั่นคือหัวหน้าโค้ชของพวกเขาครับแต่ไม่ใช่ในฐานะผู้เล่นนะครับเป็นฐานะผู้ช่วยโค้ชในตอนที่เขาอยู่กับ San Antonio Spurs มอุด e Oda เนี่ยนะครับก่อนเกมแข่งขันเขาก็ให้สัมภาษณ์นะครับพวกเรา2คนเนี่ยก็เข้าไปนั่งฟังเขาบอกว่าเขาเอาประสบการณ์นะครับเขาเอาบรรยากาศใน NBA Finals มาบอกลูกทีมนะครับบอกว่าทุกคนเนี่ยสนุกไปกับบรรยากาศ เอนจอยกับเกมให้มากที่สุดแล้วก็เล่นเกมของตัวเองต่อไปครับไม่ต้องไปสนใจใดๆทั้งสิ้นแล้วเพื่อนๆลองดูครับบอสซันสโติกเนี่ยสมก็เป็นทีมที่เล่นนอกฟานดีที่สุดในเพลย์ออฟปีนี้จริงๆนะครับรวมเกมวันนี้ด้วยเนี่ยพวกเขาชนะ8แพ้แค่2เท่านะครับทั้งๆท,ที่ในเกมวันนี้เนี่ยเจสันเททัมผลงานไม่ดีเลยนะครับการยิงทั้งหมดเนี่ยมีแค่12แต้มดยการยิงฟรีโกลอยู่ที่17.6%เท่านั้นเองแต่เพื่อนๆลองดูครับนี่คือสิ่งที่อีเมอุโดโกาเนี่เขอมอนนรัทง,ง,าาง,งส หมดจะเป็นการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนร่วมทีมการเล่นเกมรับต่างๆ และดูครับวันนี้จัดไป13แอสซิสการทํา13แอสซิสเนี่ยถือว่าเป็นแอสซิสที่มากที่สุดในชีวิตการเล่นของเจสันเททัมเลยนครับในการแข่งขันเพลย์ออฟและผู้เล่นที่ควรจะต้องยกย่องชื่นชมให้เครดิตมากที่สุดในเกมวันนี้นะครับเป็นใครอื่นไปไม่ได้นั่นคืออัลฮอร์ฟเร์ดครับโอ้โหวันนี้เนี่ยเหมือนกลายล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนตอนในเกมที่เขาเจอกับทั้งมิวอักี้บัคส์เหมือนเจอบรูคลินเนสเลยนะครับการยิง3คะแนนวันนี้เนี่ยกดไปถึง6กลูกนะครับยิงแข่งกับสเตฟเฟนคูดด ด้วยการที่เข้า NBA Finals ครั้งแรกนะครับของตัว Al Horford ก็เลยทําให้เขากลายเป็นนักกีฬาที่ลงสนามทํำแกงขันใน NBA Finals ครั้งแรก แล้วมีการยิง3าคะแนนลงมากที่สุดในเกมนะครับใน6ลูกไม่เคยมีนักกีฬาคนไหนครับเปิดตัวในการแข่งขัน NBA Finals และยิง3คะแนนลงมากเท่าอัลฮอร์ฟเฟิร์ดแม้กระทั่งสเตฟานเคอรีในเกมแรกในการแข่งขัน NBA Finals ก็ตามและเมื่อเจสันเทดทำไม่ร้อนแรงครับไม่เป็นไรคู่ห่วงเขาอย่างเจเรนราบ,บอกเดี๋ยวจัดให้แล้ววันนี้เจเรนราเนี่ยก็ถือว่าค่อยๆเดินเกมไปเรื่อยๆนะครับตอนแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยร้อนแรงเท่าที่ควรแต่เราก็ค่อยๆเห็นนะครับการยิงระยะก,กลางการลุยเข้าไปวางป่าห่วงอะไรแล้วแต่มีการยัดห่วงหนักๆสวยงามโชว์พวกเราด้วยนะ และที่สําคัญช่วงควอเตอร์สุดท้ายเนี่ยโอ้โหทั้งเอาฮอฟเฟอร์นะครับทั้งตัวของเจเรนบราเองและที่สําคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งนั่นก็คือเดริกไวท์เดริกไวท์เนี่ยโอ้โหวันนี้นี่ก็มาดีมากๆเลยนะครับก่อนเกมแกข่งขันที่แอดมินทา p rediction ให้ทุกคนฟังการคาดการณ์ของเกมแกข่งขันเนี่ยก็ให้ตัวของเดริกไวท์เนี่ยเป็นปัจจัย X อีก1คนนะครับของบอสตันเซ l t i ติสและว,วันนี้เขาก็แสดงให้เห็นครับว่าการยิงก็ดีการข้ามก็ดีการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนครับทุกอย่างวันนี้เนี่ยถือว่่่าาอรดดนัทีเเป็ส็สงงฝ สเต t e อร์ r i ร r มันก็เลยทําให้วันนี้เนี่ยทัพสำรองของ Boston Celtics เนี่ยค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นอย่างเพ t o n p r พริชเชตวันนี้ก็ยิง3มคะแนนสร้างความปวดใจใกับแฟนๆในสนามเหลือเกินนะครับไม่ต่างกับมาคัสมาร์ทที่วันนี้เนี่ยกวดไล่ Stephen c u r ร y ทั้งเกมเลยนะครับแม้ว่าในช่วงควอเตอร์แรกเนี่ย เขาจะเจอความแม่นของสเตฟันเคอร์รีเล่นงานก็ตามแต่ตัวของมาร์คัสมาร์ในฐานะเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีเนี่ยก็ยังคงทําหน้าที่ของตัวเองนะครับก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยตัวของอ e ิเมอุโรกาเขาก็บอกนะครับว่าอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าของมารคัสมาร์เนี่ยดีขึ้นมากเลยความบวมอะไรอาการบวมต่างๆเนี่ยคือยุบอย่างเห็นได้ชัดก็เลยทําให้เกมการแข่งขันในวันนี้เนี่ยเขาก็สามารถวิ่งไลก่กดสเตฟ h นเคอร์รีได้ทั้งเกมเช่นเดียวกันเต่เพื่อนๆลองดูท้ายเกมเนี่ยมีการยิง3นาคะแนนมุมฆ่านะครับเียว่ายิงเซฟเฟนแฟนามเนทเน เซนเซอร์ติกสตีดเฮแบบดังลั่นไปหมดเลยพวกเราสองคนนั่งอยู่ในพื้นที่สื่อเนี่ยโอ้โหแฟนๆของบอสเซนเซอร์ติกเนี่ยเสียงเชียร์กระหึ่มจริงๆนะครับไม่น่าเชื่อเลยว่าวันนี้เนี่ยจะมีแฟนของบอสเซนเซอร์ติกเข้ามาเยอะอย่างที่แอมนินตูนพูดเป๊ะเลยครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชมเกมกันแในทอดสดอยู่เนี่ยนะครับจะเห็นเลยว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยเซนเซอรติกลัน17ต่อศูนย์เลยนะครับได้ทั้งเจเรนบราวน์เอาฮอฟเฟอร์นแล้วก็เดริกไวท์เนี่ยนะครับเหมือนกับแบบหมัดชุดๆหมด 1, 2, มหมมมััดดีทุก Golden State Warriors จบเลยครับโอ้โหไม่มีทางเลยที่จะไล่ทันทำให้ Boston Celtics ในเกมวันนี้เนี่ยกลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของ NBA Finals เลยนะครับที่พอเข้าสู่ควอเตอร์ที่4เนี่ยพวกเขาตกเป็นรอง2หลักนะครับนั่นคือ12แตม้มแต่พอจบเกมแล้วเนี่ยพวกเขากลับมาชนะ2หลักเช่นเดียวกันนะครับนั่นคือชนะ12แตม้มใครจะเชื่อครับว่า Boston Celtics จะบุกมาอัด Golden State Warriors ได้ขนาดนี้ทั้งๆที่จบควอเตอร์ที่3เนี่ยนะครับโอกาสคว้าชัยชนะเนี่ยตามสถิติตัวเลขที่เขาสื่อออกมาเนี่ยคือแค่4%เท่านั้นนะครับพเพราะว่าตาม12แตม้มแต่ พจบเกมกลายเป็นฝ่ายชนะนี่คือความยอดเยี่ยมเลอเกิดบัตรนี้ครับงานของบอสเซอร์สติกส์ในการบุกมาปล้นชัยชนะในบ้านของโกลเด้นสเตเดโอเนี่ยถือว่าทําสําเร็จแล้วนะครับตอนนี้บุกขึ้นนําเป็น1ต่อ0ูและเกมหน้าพวกเขาจะขึ้นนํา2งูนได้หรือเปล่าหรือจะดวงโกลเด้นสเตเดโอตีเสมอ1ต่อหนึ่งเดี๋ยวเรามาหาคําตอบกันนะครับจบเกมนี้เนี่ยพัก2วันเกม2จะเป็นเช้าวันจันทร์นะครับช่วง7โมงเช้าตามเวลาของบ้านเราเพื่อนๆสามารถรับชมได้ที่ True Vision นะครับทุกเกมจนจบ NBA Finals เลยครับ ยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะสำหรับเกมวันนี้ค่ะบอสตันเซลติกส์ก็สามารถมาปุ้นชัยชนะในที่บ้านของ golden state warriors ได้ตอนแรกเนี่ยค่ะในช่วงควออเตร์ที่สามประตูก็เชื่อว่าไฟฟ้า golden state warriors ก็คิดว่าเกมนี้แหละเกมแรกเป็นของเราแล้วค่ะแต่แล้วเนี่ยก็ไม่ใช่แบบนั้นนะคะเพื่อนๆคิดว่าอย่างไรบ้างคะแฟนๆบอสตันเซลติกส์คิดว่าอย่างไรบ้างคะแล้วไฟฟ้า golden state warriors ค่ะมั่นใจไหมคะว่าเกมหน้าเนี่ยจะสามารถเอาคืนได้คอมเมนต์มาคุยกับเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะอย่าลืมคอมเมนต์นะคะอยากจะอ่านคอมเมนต์ของทุกคนจริงๆเลยค่ะและท้ายสุดนี้ค่ะไม่พลาดคน สนุกสนุกนะคะรายงานจากสนามเกม1ถึงเกม4 NBA Finals ค่ะต้องขอขอบคุณชูวิชเชนส n สกาที่ให้พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสมาทำคอนเทนต์ดีๆให้เพื่อนทุกคนได้รับชมแบบนี้ค่ะแล้ววันนี้ค่ะขอจบการรายงานสดจากเชสเซอร์แต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามชมพวกเราทั้ง2คนนะคะขอบคุณค่ะ